ลงสวนมาดูวันนี้มีอะไรกินบ้างทุกคนนี่ถั่วพู ถั่วพูกินได้แล้ว อันนี้โดนน้ำท่วมไปดีนะไม่ตาย นี่ยังออกดอกอยู่นะนี่ เรามาลุ้นกันว่าจะติดผลหรือเปล่า แต่วันนี้เดี๋ยวเอา สองฝักนี้ไปกินก่อนนะครับ โอ้ขั้วเหนียว ขั้วเหนียวไม่ออก ถั่วพูเก็บตกนะคะ นี่ ถั่วพูเก็บตก <laughs> แอบออกมาอีกหนึ่งดอกหนึ่งช่อติดผลนะคะนี่ เดี๋ยววันนี้เก็บกินได้แล้ว ฝักใหญ่อยู่เทียบกับมือ เนาะ โอเคเลย รู้สึกขั้วจะเหนียวด้วยแหละ อันนี้เป็นเปรียบเทียบถั่วพูที่ปลูกเองที่เด็ดมาเมื่อกี้นะคะ กับถั่วพูที่ซื้อ ถั่วพูซื้อก็จะยาวๆแบบนี้เห็นไหม ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะคะทุกคนเนี่ย ถั่วพูปลูกเองสวยกว่าถั่วพูซื้ออีก อืมแถมยังสดด้วย ปลูกผักกินเองมันดีแบบนี้ค่ะทุกคนลองปลูกกันดูนะคะ ไปเป็นคะน้าค่ะทุกคน คะน้าอันนี้เป็นคะน้ารุ่นสอง คือเราตัดแบบไม่ถอน ให้เขา ออกใหม่อีกรอบหนึ่ง แบบนี้เราก็ได้กินคะน้ารุ่นที่สองนี่นะอันนี้คือรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สองที่ตัดได้แล้วเดี๋ยวจะตัดไปผัดข้าวผัดนะคะทุกคน ตัดคะน้ากัน